กินห่อหมกกันนะคะเพื่อนๆ ที่ที่ไปกินข้าวข้าวเช้า ก็เลย อยากลองกินห่อหมกนะคะ ห่อหมกปลาช่อนนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมากๆ รสชาติ ดีเลยเชียว ที่ อร่อยค่ะ ตอนแรกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าตอนนี้คนเยอะแล้ว ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะคนเยอะ แน่นนะคะแน่นร้านเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ห่อหนึ่ง
ซื้อมาแล้วก็ไม่กินกัน
หมดแล้วนะคะ อร่อย ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนพี่เขาได้นะคะรสชาติใช้ได้อร่อยมากเพื่อนๆก็อันนี้นะคะ ถ่ายร้านอ่าคุณยายเขานะขายห่อหมกนะคะห่อหมก อร่อยค่ะที่ที่ทานแล้วนะคะเมื่อกี้ทานไปแล้วแล้วก็นี่จะเป็น
บ๊วยสามรส
บ๊วยสามรสนะคะก็ถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยนะคะ ก็มาอุดหนุนคุณยายแกได้นะคะขายห่อหมกขายเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
เฉพาะวันอาทิตย์ค่ะวันเสาร์จะเป็นหอยทอด
แล้วก็มีของขายอีกนะคะวันเสาร์จะเป็นหอยทอดสูตรโบราณนะคะก็ ที่เกาะเกร็ดนะคะตามมาอุดหนุนได้ สถานที่นั่งก็ตรงนี้นะคะนั่งได้นั่งทานได้สบายๆนะคะ
ร้านข้าวแช่แม่สมปองนะคะ
นะคะ ข้าวแช่แม่สมปองนะคะรางแดง
ข้าวแช่สามสิบบาทเอง
แล้วก็มีสมุนไพรด้วยนะคะหน้าร้าน แล้วก็มีข้าวแช่นะคะ
ของเรามีสินค้าไม้ด้วยค่ะ
ค่ะสินค้าไม้ด้วยนะคะ ก็อันนี้คือคุณยายนะคะกับเจ้าของร้านเนาะขอบคุณมากค่ะคุณยาย
ประมาณ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อร่อยนะคะการันตีว่าอร่อยเพราะทานแล้วเป็นคนชอบ ชอบทานอาหารพวกนี้ค่ะถ้าไปเจอที่ว่าคาวแล้วไม่ถ่ายเลย
ค่ะ
<laughs> อันนี้ เยี่ยมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยม ขอบคุณค่ะเดี๋ยวโปรโมทให้นะคะ
ค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็นี้นะคะบรรยากาศทางร้านก็จะมีต้นไทรนะคะตรงนี้ก็จะมีของขายอยู่นะคะ
ต้นโพค่ะต้นโพ
ต้นโพนะคะต้นโพ ก็จะมีของขายอยู่นะคะไม้อย่างเงี้ยอ่าพวกเครื่องเครื่องนวดนะคะเครื่องนวดเครื่องเกาหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สมุนไพรของเกาะเกร็ดนะคะ
เลือกได้เลยนะคะ
นี่นะคะมาอุดหนุนคุณยายกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็จะกลับแล้วนะคะก็มาซื้อขนมของ เอ่อคุณพี่เขานะคะค่ะนะคะ มาซื้อขนมในดอกจอกนะคะนะคะเจ้าของร้านนะคะมาอุดหนุนกันได้นะคะถ้ามาเที่ยว
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็สามถุงร้อยนะคะถูกนะคะ
ใช่ อร่อยมากค่ะ
อ่าพี่ทิพย์ซื้อไปชุดหนึ่งนะคะ ของชอบ
อร่อยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก็นี่คนเยอะนะคะ คนเข้ามาเยอะแล้วถ่ายออกมานี่ ที่ที่เดินย้อนเข้ามาซื้อของแค่นั้นเองนะคะ ก็ให้ดูว่า ช่วงนี้คนจะเยอะนะคะ บ่ายเนาะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาถ่ายต่อข้างในนี่เนาะ ก็เป็นจุดพักทานของว่างกันนะ โซนนี้ จะมีโต๊ะให้นั่งทานอาหารกัน ก็คนเยอะอยู่ ยังไม่ได้เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย ก็ถ่ายด้านหน่อยนะ ถ่ายด้านหน่อยนะ น้อยหน่อยนึง เป็นอะไรที่กว้างมากๆนะคะ ปากเกร็ด ก็ มาเที่ยวกันได้นะคะ นะคะ ก็ไม่น่าจะเดินไกลนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงกลบนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะ
อร่อยรับประกันได้
ก็ซื้อทอดมันของคุณยายก่อนนะคะ
เอาเป็นแบบ original ไปเลยอ่ะ
คุณยาย
ฮัลโหล
คุณยายคุณยายไม่ตู่คุณตาขายแทนนะคะ เอาหนึ่งชุด ชุดเท่าไหร่คะ อ๋อ นี่นะคะ ทอดมันต้นกะลานะคะ มันกะลา น่าทานนะคะเพื่อนๆ ก็ มาที่นี่ก็อุดหนุนกันได้นะคะ คุณตาแกขายอยู่นะคะ หนูชุดหนึ่งค่ะ